เหมือน ลิงที่ไหนนี่มันเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะ แย่งกันกินไม่มีคลาสไม่มีวัฒนธรรม
ไม่เหมือนกันนะแกในภาพเนี่ยคือมีหางแล้วเรียกว่ามัง แต่มันจะมีลิงอีกแบบหนึ่งที่ไม่มีหางเอฟว่าเอฟ
โอ้ยเหม็นเนิร์ดว่ะ ทำเป็นรู้ดี
Shut up คืองี้เว้ยเราคือกอริลลาอยู่ในตระกูล ape แต่ในเอฟในทีวีเนี่ยคือลิงอยู่ในตระกูล
จ้าเอาไปกี่พีดี
Shut up ชัยณรงค์อย่ากวนตีน Shut up มันไม่เหมือนกันจริงๆเว้ยคือเราสมองใหญ่กว่าพวกในทีหลายเท่าเท่าแล้วพวกพวกเราจะเดินตัวตรงมีนิ้วจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือได้เหมือนกับมนุษย์
อ่ะพ่อคนเก่งใช้โทรศัพท์ให้ดูดิ
ได้
โอ้ยสัตว์
เออไอ้
ไอ้คุย เจ้า
お前はもう死んでいる
ฮะคิดมึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอมึงขายซีดีมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยคิดมึงเฟี้ยววะ มึงเจอกู กูนวดมึงด้วยหมัดกูเนี่ยแหละ ไอ้เหี้ย ไอ้กูรู้ชื่อนะไอ้ณัฐกร
เรียนนิชโอมเอาเอม
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
ไม่คุยด้วยละหาอะไรกินดีกว่า
ไอ้งั้นฝากมัน
ปูไข่ดองน้ำปลา
ที่หนึ่ง
โอเค
โอ้โหโฮโมเซเปียน
อะไรอีกอะ
ใครเขาจ่ายเงินสดกัน
ไอ้หน้าหี
อันนี่ถ้าชาวดาวินมาเห็นนี่ร้องไห้เลยนะเนี่ยนี่ยุคไหนแล้ว
ก็ไม่มีบัตรเครดิต
มันใช้
มาม่า แตงโมในตู้เย็นเหลว
ได้
ไม่เอาอ่ะยุ่งยากขี้เกียจด้วย
อ่ะยากไงอ่ะพี่ปายดิ
มึงจะมาถามกวนส้นตีนทำเพี้ยอะไรใส่
ก็มันยุ่งยากอ่ะมันต้องเข้าใจเข้าอะไร
Uh, summon, I'm a doom, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made of rubber so that anything you say is ricocheting off of me and it'll glue to you.
แกฟังฉันให้
ตายซะไอ้หน้าหี ตายสัตว์กูไม่อยากเรียกมึงควายถ้ากูเรียกมึงควายแล้วกูสงสารควายเหี้ย กูไม่อยากเรียกว่าไอ้ควายเลยกูสงสารควาย ไอ้เบียร์เทเวศไอ้หน้าหี
ดูนิ้วกูนี่ Grab
มาม่า แตงโมไนโตรเจนเหลวนะ
จ่ายง่ายกว่าที่คิด นั่นบัวพ้นน้ำเลยไหม แถมคุ้มค่ากว่าไม่ว่าจะใช้จ่าย Grab
แตงโม
แล้ววัน
เชดเดอร์
กล้วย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 
ไอ้คุย
นี่มันเอฟเอฟ
จบเฮ้
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O.